วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารตามสั่งบ้านๆนะครับ ที่มีซี่โครงหมูทอดกระเทียมปลาทูทอดกินกับน้ำพริกกะปิด้วยนะครับน้ำพริกกะปิตำสดนะครับผม ก็คือร้านป้าสายใจเรสตอรองตลาดแกรนด์ครับผม อันนี้เขาบอกไว้ก่อนนะครับผมใครมาห้าโมงเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยครับต้องรออาหารนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณป้าทำคนเดียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดรอแล้วเนี่ยคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนครับ
ตำสดแต่น้ำพริกกะปิอ่ะจ้ะ พริกกะปิป้าจะตำใช่ค่ะใช่ ตอนที่เขามาถ่ายตอนนั้นป้าก็ทำอย่างนี้แหละทีละถ้วยทีละถ้วย
ถ้าใครมานะครับแนะนำเมนูนี้เลยครับผมซี่โครงหมูทอดกระเทียมไข่เจียวชะอมแล้วก็ปลาทูทอดนะครับ และนี่ก็คือรางวัลของผู้ที่รอคอยนะครับกับข้าวมาเสิร์ฟแล้วนะครับซี่โครงหมูไข่เจียวชะอมแล้วก็ปลาทูครับปลาทูเนี่ยสดแล้วก็เนื้อมันมากๆนะครับผม แล้วผมก็สั่งต้มมาสดร้อนๆหนึ่งถ้วยนะครับเป็นต้มผักกาดดองซี่โครงหมูคือต้มอ่ะสดโล่งๆเลยแบบสดชื่นเลยผักกาดดองไม่เปรี้ยวเกินไม่จืดเกินแบบอร่อยเลยครับแล้วก็หอมๆเลย ถึงเวลาทุกอย่างมาครบแล้วนะครับผมแล้วงั้นเราก็มาเริ่มชิมกันก่อนเลยนะครับผมอันดับแรกเราก็ตักไข่เจียวนะครับกินกับน้ำพริกกะปิคือแบบน้ำพริกกะปิรสชาติดีมากหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆสดชื่นสดชื่นเผ็ดนิดๆคือเป็นรสชาติที่ต้องการมานานนะครับ ต่อมาก็คือซี่โครงหมูทอดครับซี่โครงหมูทอดอ่ะ signature เลยคือเนื้อมันนุ่มมากไม่แข็งไม่เหนียวคือแบบทอดมาร้อนๆอร่อยมากๆอันนี้ผมแนะนำว่าทุกโต๊ะต้องสั่งนะครับ ส่วนต้มผักกาดดองเนี่ยรสชาติสดชื่นมากๆครับสดโล่งๆไม่เค็มไปไม่เปรี้ยวไปแบบรสชาติพอดีมากๆเลยครับ อันนี้อยากกินคะน้าหมูกรอบก็เลยสั่งมาเพิ่มนะครับยังไงก็มาลองกันได้นะครับผมป้าสายใจตลาดแกนนะครับขอบคุณมากๆครับ